สวัสดีครับ
บัตรคนไข้
บัตรคนไข้ หมอก็ไม่พูดไงผมก็ไม่รู้
ดูจากประวัติแล้วคุณมีนัดที่ต้องมาตั้งแต่เมื่อวานนี่คะแล้วเมื่อวานทำไมคุณถึงไม่ได้มาล่ะ
อ๋อพอดีเมื่อวานผมเป็นหวัดครับไม่ค่อยสบายผมก็เลยมาวันนี้ครับ
อ๋อแล้วดีขึ้นหรือยัง
อ๋อดีขึ้นมากเลยครับตอนนี้ขอบคุณนะครับหมอ
เอ้าถ้าดีขึ้นแล้วแล้วคุณมาทำไมอีกอะ
คืองี้ครับช่วงนี้ผมมักจะฝันเห็นมดทุกคืนเลยครับหมอ
มด
ใช่ครับฝันถึงมด เยอะๆมดเยอะมากเลยครับหลายตัวมากเลย
มดหลายตัวแล้วมันทำไมอะ
มันกำลังเตะฟุตบอลกันครับ คืองี้ครับคือช่วงนี้เนี่ยผมฝันถึงเห็นมดกำลังเตะฟุตบอลกันทุกวันเลยครับ มีตีลังกาด้วยนะครับมดบางตัวมันตีลังกาได้นะครับพวกมันเนี่ยเตะฟุตบอลกันเก่งมากเลยนะครับ แต่มันค่อนข้างช้าไปหน่อย ผมเนี่ยดูจนเหนื่อยแทนเลยนะครับ ฮัชชิว ต้องขอโทษด้วยนะครับ
คุณคงเป็นหวัดยังไม่หายดีสินะ งั้นเอานี่กลับไปทานที่บ้านนะคะพอกลับถึงบ้านแล้วอ่ะก็อย่าพยายามตากแอร์ให้มันมาก แล้วก็เริ่มทานคืนนี้ได้เลยแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยล่ะ
ผมขอเริ่มทานตั้งแต่พรุ่งนี้ได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามดพวกนั้นมีเตะนักชินคืนนี้ครับ <laughs>
นี่ไม่มีมุกอื่นเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ยมุกนี้มันตลกตรงไหนถามจริงเดี๋ยวคนดูเขาก็เบื่อหรอก
งั้นเอาอย่างนี้ไหมครับคุณหมอช่วยด่าผมไอ้จมูกชมพู่ไอ้จมูกโตแบบนี้ก็ได้ครับเผื่อคนดูเขาอาจจะขำ
ไอ้จมูกโตไอ้จมูกชมพู่
ขอบคุณมากเลยครับคุณหมอ ขอบคุณมากงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูนักชินไอ้พวกมดพวกนั้นไม่ทัน
เอ้ยเอานี่กลับไปทานด้วย
อ๋อได้เลยครับโอ้ผมชอบกินมากเลยครับเนี่ย หมายถึงในรูปอะผมชอบกินมาก
นิววันนี้งานยุ่งไหม
ไม่ยุ่งเลยครับเจ้านาย
ถ้างานไม่ยุ่งพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะบริษัทฉันไม่ต้องการคนว่างงาน วันนี้งานยุ่งไหมโซก
ยุ่งมากเลยครับเจ้านายวันนี้ผมนั่งทำเอกสารจนมือหงิกมืองอหมดแล้วครับเนี่ย
งานแค่นี้บ่นเหนื่อยเหรอ งั้นพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะบริษัทฉันไม่ต้องการคนที่ไม่มีความอดทน แล้วเมย์ล่ะเป็นไงบ้างวันนี้งานยุ่งไหม
เออยุ่งบ้างไม่ยุ่งบ้างค่ะงานของวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เสร็จหมดแล้วนะคะเจ้านาย
โหงั้นก็แสดงว่างานมันน้อยจนเธอสามารถทำงานของพรุ่งนี้เสร็จเลยเหรอ ถ้างานทั้งหมดเสร็จหมดแล้วอ่ะงั้นพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ แล้วพัดล่ะวันนี้งานยุ่งไหม
กำลังดีค่ะ
อ้าวถ้ากำลังดีก็แปลว่างานไม่ยุ่งอะสิแล้วฉันจะมีเธอไว้ทำไม งั้นพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
สวัสดีครับ
แล้วนายล่ะเบนวันนี้งานยุ่งไหม ฉันถามก็ตอบสิ พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะบริษัทฉันไม่รับคนบ้า
โอ้ฝนตกแล้วเว้ย
ยังไม่ไปอีก
กลับทางไหนอะ